สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องติมข้อสล็อตนะวันนี้เรามากับเกมไก่ชนนะครับผมไก่แจ้คึกคะนองนะของค่าย พี จี นะครับผมโอเคไม่พร้อมกันแล้วไปกันเลย วันนี้เอามาสองมือนะ ปรับเบรกก่อน ไล่ข้อไล่ข้อทีละนิดเอาห้าสิบไปก่อนห้าสิบสามสิบไม้อะ ไป เป็นไงเป็นกัน อะไรได้ปะ เฮ้ยคิวโอ้โหคิวอีกตัวหนึ่งลืมเลย เฮ้ยไอ้ขาวโอ้โหผิดช่องเปล่า เฮ้ยวายสองแบบนี้ต้องกินไม่กิน อะไรวะ เฮ้ยนี่ครึ่งหน้าไปทีนี่ วายยังอยู่วายยังอยู่ว่าไง วายกินได้อยู่ โอ้โหเท่าไหร่เนี่ย เฮ้ยมาเลยเปล่ามาเปล่าไม่กดนะปล่อยมันมาเอง มาก็มาเลยอีกตัวเดียวอะ ตรงมาแล้วจังหวะนี้ ปั้งโอ้โห ไก่ทองไม่ใช่ไก่ม่วง โอ้โหม่วงมาเลย วายแบบนี้มันเอ้ยกินก่อนทิ้ง เวทห้าสิบเลยร้อยยี่สิบห้าเอ้ยคุ้มอยู่ กำไรตอนนี้เจ็ดร้อยห้าสิบสองบาทนะกำไรเรานะครับผม ไป วายยังอยู่วายยังอยู่ไปต่อดิ เอ้ยสิบไปวายหมดพอดีไปยังไหลอยู่คุณซีด้วย โอ้โหอะไรวะ เฮ้ย เอาว่ะ มาเปล่ามาเปล่ากูเลยนะกดไปเลยมาด้วยเอา scatter bet ห้าสิบ โอ้ย bet ร้อยสองร้อยไม่มามา bet ห้าสิบ บ้าไปแล้วไป เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแปดไม้นะครับผม scatter เกมนี้ เอ้ยมาว่าวายห้าตัวเฮ้ยห้ารอบโอ้โหอะไรวะ มาแต่ก็ไม่ไหลเลย เฮ้ยไปต่อ ไก่ขาวไก่ขาวช่องหนึ่ง ไอ้ขาวช่องหนึ่ง อือหือไอ้ขาวไม่มาวะ โอ้โหไอ้ม่วงก็ไม่มา เอ้า มาเปล่ามาหน่อยเปล่าไม่มานะ ถ้ามานะแล้วมึงเอ้ย ตัวเดียว โอ้โหไม่มาวะ อือหือเสียดายจัดเลย โอ้โหพลาดไปได้ไงวะเราอ่ะ โอ้โหเสียดายจัดเลยอ่ะ เอ้าเดี๋ยวปรับเบ็ดขึ้นนะ อือหือไม่ได้นะปรับเบ็ดขึ้นเลย จัดไปอีก สามสิบไม้กำไรสองพันแล้วเราตอนนี้ อย่าคิดเยอะอย่าคิดเยอะ ไปต่อไหลไปครึ่งหน้าดิ เอ้ย ไป วายสองตัว เอ้ยไอ้ม่วง โอ้โหยีรา scatter มาอีกแล้ว bet หนึ่งร้อยไม่มาซะงั้น ไปต่อโอ้โหไม่ครึ่งหน้าวะ ยังว่า เฮ้ย เอาไว้ไหลด้วยไหลด้วย โอ้ไม่ไหลวะ เฮ้ยโอ้โหม่วงตัวเดียวช่องสาม เฮ้ยตองเก้าไป ไหลเบ้าไหลเบ้า ไม่ไหลนะ เฮ้ยวายวายสามตัวครึ่งแน่ไปที ยังเลี้ยววายอยู่ยังเลี้ยววายอยู่เอาอีกครึ่งแน่ ไปอีกวายมาอีกกินไปอีก เออเออครึ่งหน้าตลอด โอ้โห จ่ายแบบจุกๆ จ่ายกันไปแบบจุกๆพี่น้องอือเท่าไหร่ครับก้อนโตหกพันสี่นะ ไปอีกครึ่งหน้าดิตอนนี้กำไรแปดพันแล้วนะ มาเก็บเล็กเก็บน้อยพอนี้ไปเก็บเวอร์วังครับผม หมดรอบนี้ขอตัวก่อนนะกำไรเยอะแล้ว ไอ้ม่วงช่องสอง โอ้โหไม่มานะ ไอ้บ้าเอ้ย ไปโตไวมาแบบนี้ไอ้ข่าวดิ เฮ้ยข่าวมาเว้ยไอ้ม่วงช่องสาม เอาแล้วยังไง นะ สองหมื่นเก้านะ สองหมื่นเก้าห้าร้อยนะครับผม อ่าเอามาสองทุนวันนี้สองหมื่นนะครับโอเคนะเก็บกำไรไป เก้าพันห้าร้อยสามสิบ บาทนะครับ โอเคนะฝากเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อติดตามความเคลื่อนไหวนะและอย่าลืมไปลองตามกันนะผมไก่ชนให้โชคนะของค่ายพีจีนะครับผมโอเคนะสำหรับวันนี้ต้องจากกันเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ